ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทกับรถค่าย Nissan ครับ ในรถ 2 รูปแบบ 2 สไตล์การใช้งานครับ คันแรกเลยครับ Nissan March 1.2 VL จดทะเบียนปี 2013 ครับ อันนี้ได้รุ่นท็อปในโมเดลปีนี้เลยนะ การเข้าออกง่ายๆครับ ด้วยกุญแจแบบ keyless พร้อมระบบ Push Start ภายในเนียบๆแบบนี้นะครับ ในราคายอดผ่อนเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น หรือคุณอยากได้รถเพื่อการพาณิชย์เรื่องการขนครอบครัวไปเที่ยว ฝั่งนี้เลยครับ เพิ่มเงินผ่อนเพียง 1,000 บาทเท่านั้นครับ ต่อเดือนนะ ได้เจ้า Nissan Navara ปี 2009 คันนี้เลยครับ ความโดดเด่นของเจ้า Nissan Navara อันดับแรกเลยนะ เรื่องเครื่องยนต์ครับ มีความทนทานสูงมากแชสซีครับ ด้านล่างมีขนาดใหญ่มากกว่ากระบะทั่วไป ดังนั้นตอบโจทย์เรื่องการบรรทุกเขาโดดเด่นมาก1นะครับ เรื่องประตูที่สามารถเปิดได้กว้าง 2 ในส่วนของห้องโดยสารที่ออกแบบมาหรูหราและดูทันสมัย เราติดตั้งจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของชุดเฟืองท้าย ถ้ามองเข้าไปจะเห็นความแตกต่างครับ ชุดเฟืองท้ายจะมีครีบระบายความร้อน รถคันนี้สามารถวิ่งยาวๆ วิ่งทางไกล โดยไม่ส่งผลต่อระบบเฟืองท้าย เราใส่ชุดกันโคลงเพิ่มเติมให้ให้ขับดียิ่งขึ้น และโปรโมชั่นเร้าใจในช่วงนี้ครับ รับจากเอก Trusty ไปเลยในวันออกรถบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท เอารถคันนี้ไปเที่ยวสงกรานต์พร้อมน้ำมันอีก 3,000 บาทจากเอก Trusty และยังได้รับของแถมจุกๆเหมือนเดิมนะครับ มูลค่า 50,000 บาทจากทาง Trusty Auto Trade ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้นครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอครับ